ในช่วงฤดูฝน ความชุ่มฉ่ำมาเยือนทุกตารางนิ้วของแผ่นดินเมืองชายแดนแห่งอีสานใต้ ผู้คนยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม แต่สำหรับคุณตาคุณยายหลายคนที่นี่ ความชุ่มฉ่ำนั้นกลายเป็นม่านน้ำบดบังแสงสุดท้ายจากดวงตาไปเรื่อยๆ โดยภัยร้ายของโรคต้อกระจก Chance for Sight ตอนวันฝนซา วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 หน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว เดินทางมายังโรงพยาบาลเขวาสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ในช่วงเวลาที่ฝนเทลงมาไม่หยุดติดต่อกันหลายวัน การเดินทางในฤดูฝนไม่ใช่เรื่องง่าย ถนนที่เปียก ความชื้นสะสม และวิสัยทัศน์ในการขับขี่ เป็นความท้าทายที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษตลอดการเดินทาง ต้องมีการเตรียมความพร้อมและวางแผนอย่างดี เพื่อนำอุปกรณ์มูลค่าหลายสิบล้านบาทไปช่วยผู้ป่วยได้อย่างปลอดภัย เมื่อถึงโรงพยาบาลเขวาสินรินทร์ ทีมแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ และพี่ๆอาสาสมัครต่างช่วยกันจัดพื้นที่บริการผู้ป่วยอย่างเรียบร้อยและปลอดภัยที่สุดสำหรับการผ่าตัดที่ละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แม้แต่น้ำเพียงหยดเดียวก็อาจสร้างปัญหาและเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ไม่คาดคิดได้ คุณตาคุณยายหลายคนเดินทางมาตั้งแต่รุ่งเช้าด้วยความหวังว่าภาพต่างๆจะกลับมาอยู่ในสายตาอีกครั้ง หลังใช้เวลาผ่าตัดตลอดทั้งวันท่ามกลางสายฝนโปรยปลายเป็นระยะ ผู้ป่วยทั้ง 158 คนออกจากห้องผ่าตัดอย่างปลอดภัย และไม่พบภาวะแทรกซ้อนใดๆ แววตาแห่งชีวิตกลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อผ้าปิดตาถูกเปิดออก ฝนหยุดตกในช่วงเย็น เหมือนฟ้าเป็นใจให้ผู้ป่วยได้ทยอยกลับบ้านอย่างสะดวก แสงสว่างคืนสู่อำเภอเขวาสินรินทร์อีกครั้งหลังฝนซา ท้องฟ้าสดใสเหมือนชีวิตใหม่ของผู้คนที่ได้กลับมามองเห็น เป็นอีกหนึ่งวันที่ทีมงานของทั้งสองโรงพยาบาลมีความสุขเปื้อนรอยยิ้ม ขอบพระคุณจากหัวใจกับผู้ร่วมเดินทางสร้างโอกาสในการมองเห็น กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขวาสินรินทร์ พร้อมพี่เจ้าหน้าที่และอสม.ทุกท่าน สโมสรไลออนสุรินทร์ น้ำใจจากคนบ้านเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชีย ส่งโอกาสผ่านท้องฟ้าทำให้ใครๆก็มองเห็นได้ มูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา พันธมิตรผู้ร่วมขยายโอกาสในการมองเห็นสู่สังคมไทยทั่วประเทศ และขอขอบคุณคุณตาคุณยายชาวสุรินทร์ที่เปิดหัวใจและดวงตา ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของทุกคน และเรายังคงเดินทางต่อไป เพื่อนำพาแสงนั้นไปถึงผู้คนอีกมากมายที่กำลังรอคอยพวกเราอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่บางคน แต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance for Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น